ข้าวผัดปูครับ ข้าวผัดปูหอมๆนะครับ มารับชมกันครับ เผากระทะให้ร้อน เพราะว่าเวลาผัดนะครับ จะได้ข้าวจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ไข่ไก่ลงไปครับ ผัดให้ไข่ไก่เขาเซตตัวนิดหน่อยก่อนนะครับ พอเขาเริ่มเซตตัวนิดหน่อยนะครับ ใส่ข้าวลงไปครับ ข้าวผมใช้ข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นข้าวแช่เย็นนะครับ เป็นข้าวหุงใหม่ๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้พอไข่เขาเคลือบข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวกระจายดีแล้วนะครับ แล้วก็เร่งไฟนิดหน่อยนะครับ คราวนี้เราจะมาปรุงรสชาติแล้วนะครับ ใส่ปูลงไปครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยชูรสนะครับ น้ำตาลครับ เกลือครับ เปิดไฟครับ ไฟแรงนิดหน่อยครับ แล้วก็ผัดเร็วๆนะครับ เนี่ยครับ จะได้ความหอมมากๆนะครับ ผมปรุงแค่สามอย่างนะครับ ปรุงแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็นี่ครับเร่งไฟนิดหน่อยนะครับ ได้ความหอมครับ ข้าวผัดปูหอมๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ